สวัสดีครับ ผมโอ RACETOOL นะครับ อยู่รามอินทรา97 วันนี้พบกับ Subaru BRZ ที่มาเทอร์โบ ลูกใหญ่ 0620 เป็นงานจูนแก้นะครับ ซึ่งเจ้าของได้เปลี่ยนลูกก้านข้อหมดแล้ว รถมีอาการจอดเฉยๆแล้วดับ หรือปล่อยไหลดับ มักพบได้กับ จูนแล้วไม่เก็บถนนนะครับ หรือว่าจูนแล้วจบไปเลย เรามีประสบการณ์มาพอสมควรครับสำหรับ 86 และ Subaru ก่อนอื่นผมก็จะเก็บData Log ไว้เป็น Data สักนิดนึงนะครับ แล้วก็เช็ค ฮาร์ดแวร์สักนิดหน่อย นี่เป็นไง หัวดำเลย หัวเทียนเราน้ำมันเยอะไปหน่อย อันนี้งานจูนจากที่อื่นนะครับ ที่ไม่ธรรมดาก็มีขันมาด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าติดมาทำไม มันทำให้อากาศที่จะเข้าไปในเครื่องร้อนนะครับ ส่งผลให้เกิดอาการน็อกหรือ detonation ได้นะครับ ซึ่งไม่ดีต่อรถเลยนะครับ หลังจาก ตรวจเช็คเสร็จก็มาลงไฟล์กัน เช็ค Data Log เบื้องต้น และระหว่างทางก็เจอกับ โอ้ นั่น ตูดใหญ่ซะเหลือเกิน เจ้า G87 M2 ตัวใหม่นั่นเองครับ ซึ่งเป็นรถ M2 เหมือนผมนั่นเองครับ ของผมเป็นตัว F87 นะครับ อยากได้อยู่เหมือนกัน แต่มันแพงไปรอมือสองแล้วกัน เราก็ถึงแล้วนะครับ ไดโน่ลุงบอย ก็ ค่อยๆไหลกันไป ผมขับไม่เป็นนะครับ มีลุงบอยขับเป็นคนเดียว ขับลงเนี่ย <laughs> หลังจากเสร็จนะครับ ก็ติดป้ายเพื่อความหล่อเหลากันหน่อย ไม่รู้ยืนโม้อะไรกันเมื่อกี้ <laughs> หลังจาก calibration ไฟล์เสร็จนะครับ ผมก็ได้ทำการใส่ค่าน้ำมัน ใส่ค่าละเอียดต่างๆนะครับ run low bar มีทั้ง low boost และ high boost นะเมื่อกี้พูดผิดโทษที ก็ได้ผลตามที่ เกินคาดดีกว่า ก็ประมาณ low boost ประมาณ 370 torque ประมาณเท่าไหร่นะ 390อันนี้คือ high boost นะครับ ก็ซูมไปก็ประมาณ 400 ม้า 400 ม้าเป๊ะเลย ส่วนพี่บาสก็ไปเก็บถนนเพิ่มเติมนี่ตัดเลย ไม่รู้จะรีบไปไหน ช่วงล่างบอกเลยว่าคันนี้อยากให้เปลี่ยนมากๆเลยนะครับ เพราะว่านิ่มไปมากๆ ส่วนตัวผมเองขับรถแรงแรงเร็วๆมาเยอะ ก็ แนะนำว่าเปลี่ยนเถอะครับ ขับไม่ได้จริงๆอันนี้ก็รูปสวยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจูนไม่ว่าจะ NA หรือ Turbo นะครับ เข้ามาปรึกษากันได้ จูนด้วยซอฟต์แวร์ ECU Tech นะครับ มันจะแพงตอนแรกนะครับ เพราะมี license ทุกคัน อันนี้เป็นความรู้นะครับสำหรับใครที่มี license อยู่แล้วก็มันจะไม่แพงขนาดนั้นนะครับ การจูนของผมนั้นเขียนไฟล์เองทุกไฟล์ทุก map นะครับ ไม่มีการโยนไฟล์จากเมืองนอก สามารถสอบถามกันได้นะครับ ที่ Line @RACETOOL นะครับ โทร 084-378-7475 ขอบคุณครับ